สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ จอยชนทิชาแล้วก็แหวนแหวนนั่นเองค่ะ สามสิบ นาทีต่อจากนี้นะคะ ข่าวสารแล้วก็ความบันเทิงนะคะ จัดเต็มให้กับคุณผู้ชมทางช่องสามแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอเริ่มต้นรายการด้วยการเชิญชวนทุกท่านค่ะมาบริจาคของเหลือใช้
อืม
หลายๆอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยไม่น่าจะมีประโยชน์ละ แล้วเราก็โยนทิ้งไปไม่ว่าจะเป็นซองเครื่องปรุงนะคะซองพริกน้ำปลาอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่า
แต่หารู้ไม่เลยนะคะว่าของเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เพราะว่าสามารถนำไปแปรรูปนะคะเป็นขยะเป็นเชื้อเพลิงขยะได้ค่ะ เวลาเราสั่งอาหาร Delivery มากินที่บ้านนะคะ เขาก็จะให้ซองเครื่องปรุง ซองพริกน้ำปลามา บางคนก็ไม่ได้ปรุงเพิ่ม ไม่ได้ใช้ สุดท้ายก็ทิ้งเป็นขยะแบบไร้ประโยชน์ ทางบริษัท เอ็น สิบห้า เทคโนโลยี เขาก็เลยฝากมาบอกนะคะ ว่าถ้าใครมีซองเครื่องปรุงพวกนี้ อย่าทิ้งนะคะ สามารถเอามาบริจาคได้ โดยเขาจะนำไปบดย่อยด้วยเครื่องจักรจากต่างประเทศ เพื่อเอาไปเป็นขยะเชื้อเพลิง ทดแทนถ่านหินในการผลิตปูนซีเมนต์ โดยการบริจาคนั้นมีรายละเอียดที่ต้องขอความร่วมมือนิดหน่อย นั่นก็คือถ้าเป็นซองซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซองเครื่องปรุงจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำสลัด น้ำตาล พริกป่น พริกไทย พวกนี้สามารถส่งมาบริจาคได้เลย แบบที่ยังมีเครื่องปรุงอยู่ก็ได้ หรือว่าไม่มีก็ได้ ส่งมาได้หมดเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นซองน้ำปลานะคะ พริกดองน้ำส้ม ซีอิ๊ว จิ๊กโฉ่วเกลือ ซองพวกนี้เนี่ยเป็นเครื่องปรุงที่นำมาบริจาคจะต้องเทเครื่องปรุงในซองออกให้หมดก่อน ถามว่าทำไม เพราะว่าซองพวกนี้เนี่ยมีเกลือนะคะ มีความเค็ม เดี๋ยวจะไปทำปฏิกิริยาในกระบวนการทำเชื้อเพลิงค่ะ แต่สำหรับเครื่องปรุงในชุดแรกที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ เหล่านั้นส่วนใหญ่จะมีแป้งสามารถบดได้เลยค่ะ
และนอกจากซองเครื่องปรุงต่างๆแล้วนะคะ ทาง เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยของใช้ในชีวิตประจำวันอื่นๆ ก็สามารถที่สามารถเอากรรไกรตัดได้ เช่นพวกเศษผ้า เสื้อผ้าเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว กระดาษ พลาสติก เศษหนังต่างๆ สามารถเอาบริจาคเป็นขยะเชื้อเพลิงได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นค่ะ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และ พี วี ซี อันนี้ไม่สามารถบริจาคได้นะคะ
ใครอยากจะร่วมบริจาคก็ส่งไปได้เลยที่บริษัท เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีจำกัด ตามที่เราขึ้นที่อยู่ให้ได้เลยนะคะ หรือไปหย่อนบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคบริจาคขยะกำพร้านะคะ ภายใต้โครงการขยะกำพร้าสัญจรต่างๆ หรือไปดูรายละเอียดได้ที่ Facebook นะคะ แฟนเพจ เอ็น สิบห้า เทคโนโลยีได้เลยนะคะ แต่ทางที่ดีถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนชอบปรุงเครื่องปรุงอยู่แล้ว เวลาโทรสั่ง
อืม
อาหารหรือว่า Delivery ก็แจ้งเขาไปเลยว่าเราไม่รับซองเครื่องปรุงนะคะ
ค่ะ
จะได้เป็นการช่วยกันลดขยะอีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของร้านอาหารตอนนี้เพื่อความสะดวกสบายนะคะในในในหลายร้านเนี่ยก็จะมีการรับโอนเงินนะคะจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเป็นการสแกนจ่ายสั่งปุ๊บกินเสร็จสแกนจ่ายโอนเงินเอาสลิปให้แม่ค้าดูนะคะหลังจากนั้นก็จบเรียบร้อยกลับบ้านได้แต่ว่ามีคนหัวหมอค่ะ
อืม ค่ะ ยังไงคุณเพื่อน
ทำสลิปปลอมค่ะคุณเพื่อนอ่ามาหลอกแม่ค้านะคะ
อ๋อ Advance ไปขนาดนั้นแล้ว
แกล้งแกล้งว่าโอนแล้วอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเงินไม่เข้าบัญชีนะคะสงสารแม่ค้าอย่าทำเลยค่ะ
แรง อื ม
เป็นเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นกับร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะหนึ่งในร้านที่โดนก็คือร้านเดียสเต็กในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเธอเล่าว่ามีลูกค้าเข้ามาทั้งหมดสามคนสั่งข้าวกล่องสามกล่องพอกำลังทำให้ก็เปลี่ยนใจบอกว่าขอนั่งกินที่ร้านแทนค่ะพอนั่งกินเสร็จก็คิดเงินค่าอาหารประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทลูกค้าก็ขอจ่ายด้วยการโอนผ่านทางแอปธนาคารจังหวะที่รอลูกค้าโอนเงินนะคะทางร้านก็วุ่นวายอยู่ค่ะเพราะลูกค้าก็เยอะก็เลยไม่ได้ทันสนใจพอลูกค้าโชว์สลิปให้ดูนะคะก็เห็นว่าเป็นชื่อของตนชัดเจนโอนสำเร็จเรียบร้อยก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็รีบทำอาหารต่อแต่สุดท้ายกลับไม่มีเงินเข้าบัญชีนั่นเองค่ะเลยมานั่งคุยกับเพื่อนๆประกอบกับการหาข้อมูลดูนะคะก็ทราบว่าเดี๋ยวนี้มีคนหัวหมอเยอะที่ทำสลิปโอนเงินปลอมนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันแต่งรูปได้แค่ใส่ชื่อใส่เลขจำนวนเงินลงไปก็เหมือนสลิปโอนเงินของจริงแล้วล่ะค่ะ
เราลงทุนเนาะ กำไรอ่ะที่โกงอ่ะอาจจะเป็นกำไรทั้งวันของของใครบางคนก็ได้บางแบบอย่างร้านอาหารตามสั่งอ่ะอย่างพวกคนที่เขาอายุมากๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าบางทีเขาอาจจะกำไรของเขาทั้งวันก็ได้ที่แบบทำแบบนี้ มันคือมันไม่มันไม่สนุกอ่ะสำหรับคนบางคนเขาก็หาเช้ากินค่ำอ่ะเขาต้องลงทุนเขาต้องแบบ ใช่ไหมถ้าคุณตาคุณยายที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรร้านอาหารตามสั่งเงี้ย มันก็มันก็ไม่ดีอ่ะมันเขาก็ท้อเนาะเขาเจอแบบเงียบแล้วยังมาเจออย่างนี้อีกอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ก็มองได้เป็นสองกรณีด้วยกันนะคะคือหนึ่งอาจจะเป็นการผิดพลาดที่ระบบการโอนเงินอันนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปเช็คกับทางธนาคารต้นอีกทีหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นคนหัวหมอค่ะทำสลิปโอนเงินปลอมจริงๆก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนี่บอกเลยว่าอย่าทำเลยนะคะช่วงนี้วัตถุดิบต่างๆก็
อืม อืมค่ะ แพงขึ้นใช
ขึ้นราคาเนาะอ่ย่างที่พี่เขาได้บอกไปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณหลอกเขาไปโกงเขาไปเนี่ยอาจจะเป็นกำไรของเขาทั้งวันที่จะไปค้าขายต่อในวันพรุ่งนี้ก็ได้อย่าหาทำเลยนะคะ
จริงค่ะ
คิดเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยค่ะอืม
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะโหฟังแล้วแบบสะเทือนใจเลยเนาะไม่ควรทำอย่างยิ่งเลย
จริง
แล้วก็น่าเห็นใจมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่ก็มากันถึงอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่น่าเห็นใจเหมือนกัน นั่นก็คือผู้ที่สัญจรทางเรือทางแม่น้ำโขงนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะวัดที่ส่วนอุทกวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย พบว่าระดับน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบแปดเซนติเมตรลดลงจากเมื่อวานนี้หกเซนติเมตรและคาดว่าวันพรุ่งนี้นะคะก็จะลดลงอีกเนื่องจากระดับน้ำโขงตอนบนที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็ลดลงเช่นกันค่ะ ซึ่งการที่ระดับน้ำลดลงนี้นะคะทำให้เราเริ่มเห็นสันดอนเห็นหาดทรายที่โผล่กลางแม่น้ำโขงแล้วหลายจุดบางจุดเป็นพื้นที่กว้างเริ่มส่งผลกระทบนะคะต่อการสัญจรทางเรือโดยเฉพาะเรือนำเที่ยวที่พาพุทธศาสนิกชนไปกราบไหว้ขอพรพระธาตุล่าหนองซึ่งอยู่กลางแม่น้ำโขงคนขับเนี่ยนะคะต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์การบังคับเรือมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ
และไม่ใช่แค่ในบ้านเรานะคะที่เริ่มประสบภาวะแห้งแล้งที่อิตาลีเองค่ะตอนนี้ก็แล้งหนักเหมือนกันค่ะคุณอย่างภาพที่เห็นนี่คือคลองเวนิสนะคะคุณแหวนแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอิตาลีค่ะ
ค่ะ อ๋อ ตายแล้ว
ที่ปกติก็จะมีเรือกอนโดล่าพานักท่องเที่ยวสัญจรชมเมืองร้องเพลงอะไรไปต่างๆนานาแต่วันนี้เรือกอนโดล่าต้องจอดนิ่งสนิทไม่สามารถ้สัญจรได้เพราะว่าเวนิสที่สวยงามกลับกลายเป็นคลองที่ตื้นเขินอย่างที่เห็นค่ะรายงานบอกว่าที่อิตาลีนี่แล้งมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะกระทบกับแหล่งน้ำต่างๆในประเทศเพราะว่าฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยหิมะตกบนเทือกเขาเอลป์น้อยกว่าปกติค่ะน้ำในแม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบก็ลดลงต่ำสุดในประวัติการเลยล่ะค่ะเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอิตาลีก็ประสบปัญหาภาวะแล้งหนักสุดในรอบ
โอ
เจ็ดสิบ ปีจนต้องประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะคะเห็นว่าตอนนี้พืชผลทางการเกษตรก็เริ่มมีผลกระทบแล้วหวังว่าครั้งนี้ก็จะไม่หนักเท่ากับปีที่แล้วนะคะ
โอ้นะปัญหาแบบ ปัญหาแบบว่า global warming
มาเยอะเลยเนอะรอบทิศทางเออ
เอ่ยอะไรเอ่ยทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าธรรมชาติเนี่ยเราต้องดูแลรักษาให้ดีนะทรัพยากรธรรมชาติต่างๆค่ะแล้วก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะและนั่นก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญเลยทีเดียวค่ะของสวนนงนุชพัทยานะคะที่อาสาเข้ามาทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะสวนนงนุชพัทยาก็ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญไปร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองเดินทางไปสำรวจปรงเขาชะเมาพืชที่พบเพียงแห่งเดียวภายในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงแห่งนี้รวมถึงศึกษาวิจัยชีวมวลความหลากหลายของพันธุ์พืชต่างๆโดยการสำรวจครั้งนี้นะคะใช้แนวทางการบุกเบิกรูปแบบใหม่มีการใช้โดรนของอุทยานบินสำรวจจำนวนของปรงชะเมาซึ่งจากการสำรวจค่ะพบว่าปรงชะเมานั้นยังมีจำนวนมากแต่บางจุดนะคะพบบริเวณหน้าผาและพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินทางเท้าเข้าไปได้นอกจากนี้ค่ะยังพบแมลงชนิดใหม่ที่ไม่ทราบชื่อนะคะเป็นตัวผสมพันธุ์เกสรตามธรรมชาติได้ด้วยโดยผู้เชี่ยวชาญจากสวนนงนุชพัทยาจะร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากจีนและสหรัฐอเมริกาเก็บรวบรวมตัวอย่างไปศึกษาความหลากหลายของพันธุกรรมของปรงไทยชนิดนี้ต่อไปค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะแหมหนุ่มสาวที่อยากจะเดินตามความฝันนะคะตอนนี้มีข่าวดีมาบอกกันแล้วนะคะอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมชิงตำแหน่ง
ค่ะ
Miss and Mister Supranational สองพันยี่สิบสาม โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะเห็นว่าปีนี้มีการขยายอายุเพิ่มด้วยนะเดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ เข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะช่วงข่าวบันเทิงของข่าวสามสีนั่นเองค่ะข่าวแรกวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เป้ไฮร็อกแล้วก็คุณภรรยาด้วยนะคะที่ได้ให้กำเนิดนะคะลูกสาวคนแรกค่ะน้องบิสมิลลาค่ะ
ค่ะ
ร็อกเกอร์ระดับตำนานพี่เป้ไฮร็อกนะคะแจ้งข่าวดีผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่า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 ภรรยานะคะคุณกุ๊กฉายสุดาได้ให้กำเนิดลูกสาวตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะคะตั้งชื่อให้น้องว่าน้องบิสมิลลาค่ะมีความหมายว่าด้วยนามของพระเจ้าผู้ทรงกรุณาเมตตาปานีโดยคุณพ่อเป้นะคะได้โพสต์ความน่ารักของลูกสาวให้แฟนๆได้ชื่นชมพร้อมกับแคปชั่นว่าลูกสาวคนสวยของพ่อกับแม่ของขวัญจากพระเจ้าอามีนนะคะท่ามกลางเพื่อนๆที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะมากๆค่ะทั้งนี้นะคะทางคุณพ่อเป้ได้ทำการตัดสายสะดือให้กับลูกสาวเองด้วยนะคะ
ว้าว
เห็นว่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ยังไงข่าวสามสีก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เป้และก็ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มาต่อกันที่ข่าวดีนะคะสำหรับหนุ่มสาวคนไหนที่มีความมั่นใจนะคะอยากจะชวนชวนมาประกวดเวทีนี้เลยค่ะ กับเวที Supranational สองพันยี่สิบสาม นะคะที่เขาเปิดเวทีให้หนุ่มสาวที่มีความกล้าฝันกล้าที่จะแตกต่างนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ กองประกวด Supranational Thailand จัดแถลงข่าวการประกวด Miss and Mister Supranational Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์ Time to be Bold โดยมีหัวใจสำคัญ นั่นก็คือ Multi-ability Ambitious และ Influential ซึ่งปีที่แล้วนะคะตัวแทนประเทศไทยทำผลงานบนเวทีโลกได้ดีมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ อย่างน้องแพรว แพรวนิชก็คว้ารองอันดับหนึ่ง Miss Supranational สองพันยี่สิบสอง ด้านฝ่ายชายนะคะ โยโย่ทีนฤปกรณ์ก็เข้าไปถึงรอบ สิบ คนสุดท้ายเลยทีเดียวของเวที Mister Supranational สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และปีนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่ากองประกวดขยายเพดานอายุค่ะ โดยผู้เข้าประกวด Miss Supranational Thailand จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน สามสิบสอง ปี ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้เข้าประกวด Mister Supranational Thailand จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน สามสิบสี่ ปี ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วหนุ่มสาวคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถไปสมัครกันได้เลยค่ะ ผ่านสองช่องทางผ่านสองช่องทางออนไลน์นะคะ นั่นก็คือ Google Forms ใน Facebook Page Supranational หรือว่าจะไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซุปเปอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม รับสมัครไปจนถึงวันที่ เก้า มีนาคมนี้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งผู้ชนะทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปประกวดบนเวทีระดับโลกที่ประเทศโปแลนด์ต่อไปนะคะ พร้อมกับโอกาสที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
รีบไปสมัครกันได้เลยนี่ถ้าอายุไม่เกินจะสมัครนะคะแต่ความสูงก็ไม่ได้อยู่ดี
เนาะ <laughs> ไม่รอดเหมือนกันค่ะ ต่อส้นก็ยังไม่รอดนะคะ
จากเวทีการประกวดหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะมาที่เวทีแห่งความม่วนความจอยกันบ้างดีกว่าค่ะล่าสุดนะคะวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำโดยค่าย Top Line Music นะคะเขาเตรียมจะจัดงานใหญ่ยักษ์เฟสติวัลค่ะหวังจะยกระดับนะคะลูกทุ่งเนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยค่ะ ดรทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนายห้างใหญ่แห่งค่ายท็อปไลน์มิวสิกนะคะเตรียมจัดมหกรรมหมอลำลูกทุ่งอีสานยักษ์เฟสติวัลค่ะงานมหกรรมหมอลำกลอนนะคะและหมอลำซิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะเพื่อยกระดับลูกทุ่งไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกไฮไลท์ที่จะได้ชมกันแน่ๆเนี่ยนะคะในงานนี้คือการกลับมาของราชินีหมอลำ วงเสียงอีสานนะคะโดยแม่นกน้อยอุไรพรที่มาแบบเต็มวงค่ะสมาชิกก็มากันแบบแน่นๆเลยทั้งปอยฝ้ายมาลัยพรคำมอสลูกแพรอุไรพรยายจื้นนะคะรวมไปถึงสุดยอดหมอลำซิ่งแห่งแดนอีสานบัวผันทางโสเด่นชัยวงสามารถและศิลปินอื่นๆอีกมากมายในห้างทวีชัยเขาบอกว่างานนี้จัดเต็มเวทีขนาดใหญ่ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะคะพร้อมระบบแสงสีเสียงคุณภาพระดับมาตรฐานโลกเรียกได้ว่ารับชมกันยาวๆตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันค่ะคุณคะ
ว้าว
ยาวไปเลยจริงๆ
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
ถูกต้องค่ะณลานกิจกรรมปากทางศูนย์ฝึกอบรมท่าข้ามนะคะตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเสาร์ที่สี่มีนาคมนี้ไปดูรายละเอียดการจองบัตรกันได้เลยที่ Facebook ยักษ์เฟสติวัลค่ะปกติ เราก็จะเห็น festival แบบเป็นเพลงแบบวัยรุ่นใช่ไหมจะไม่ค่อยได้เป็นแบบว่า festival ของหมอลำลูกทุ่งสักเท่าไหร่นะคะแหมแต่ขึ้นชื่อว่าหมอลำแล้วรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
ค่ะ มันแน
เตรี่ ยมร่างกายให้พร้อมรีบจับจองบัตรกันได้แล้วก็อย่าลืมไปเจอกันที่งานนี้นะคะยักษ์เฟสติวัลจัดเต็มกันแบบนี้เลยค่ะ
อืม ค่ะ มันกันยันเช้าเลยหกโมงเช้าเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ต้องสนุกแน่ค่ะงานนี้ เอาละค่ะ จากเรื่องของเสียงเพลงมาถึงเรื่องของเอ่ออาหารการกินกันบ้าง
ดี
ดิฉันได้รอคอยมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ พี่ก้องพี่ท็อปนะคะ ก็จะพาเราไปพบกับร้านเด็ดร้านดังนะคะ ที่จะมาอยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี หกหก ซึ่งวันนี้ก็จัดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะมีร้านอะไรบ้างต้องไปติดตามกันค่ะ และช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามข่าวไอทีที่น่าสนใจกับคุณซีฉัตรปวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรข่าวสามสีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในงานนะคะ ส่วนหนึ่งของอาหารนะคะในงานลิ้นติดโปรแฟร์กว่า หนึ่งพัน เมนูนะคะในงานจริง ซึ่งวันนี้นะคะ เป็นเมนูของรัชดาลุยสวนค่ะ
ที่นี่เขาเด่นมากในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ มีทั้งเป็นแบบ original ค่ะ ไส้เขามีต้องเก้าไส้ด้วยกันนะคะเราจะบอกว่าของเขาคัดวัตถุดิบดีมากๆเลยผักสดผักออร์แกนิก ผักล้างสะอาดมากนะคะ มีตั้งแต่ไส้หมูสับหมูยอไส้กรอบปูอัดกุ้งปลาหมึกเห็ดหอมสาหร่ายกุ้งเต้าหู้ตัวที่เด็ดอยู่ข้างๆดิฉันค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะหาทานไม่ใช่ง่าย ๆ ค่ะ นี่คือเมี่ยงปลาทูแป้งไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นเมนูแซ่บๆที่ดีต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะนะแล้วกล่องนี้นะคะ
ยังมีก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะคุณท็อปค่ะน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก น้ำจิ้มนะคะมะนาวแท้ๆนะคะ อร่อยเลิศมากๆเลย
ขาหมูกรอบค่ะ เป็นขาหมูทอดกรอบนะคะ by Chef Day ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยหยุดแล้วจุก เพราะว่าของเขากินอิ่มจุกๆ อร่อยมากๆนะคะ ขาหมูเขากรอบแล้วก็เขาต้องบอกว่ามันน้อยหนังกรอบเนื้อเยอะนุ่มฟู
ชาบู
หมูชาชู
ชาชูกรอบ อร่อย กลับไปกินที่บ้านนะคะ เอาเข้าตู้เย็นช่อง freeze เอามาทำใหม่ก็ยังกรอบด้วยเหมือนเดิม คุณผู้ชมค่ะนี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งของจาก หนึ่งพัน เมนู ในงานลิ้นติดโปรแฟร์ที่มีขึ้นวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง นี้เพียงแค่ เจ็ด วันที่ชั้นบีฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ฉันอย่าพลาดนะคะ คุณไปไหนต่อคะ
ไปที่ไหนก็ไปทางด้านนู้นแต่ตอนนี้นะคะ ลาคุณผู้ชมกันไปก่อนขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily ซี ทรี ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แก๊งมิจฉาชีพมีการ up level ด้วยนะ ล่าสุดค่ะ สามารถแอบฝังเว็บพนันออนไลน์ อยู่บนเว็บไซต์หน่วยงานภาครัฐ เอาละสิ ตอนนี้ไว้ใจเว็บไซต์อะไรได้บ้างคะเนี่ย ที่สำคัญค่ะ คือสิ่งที่เราต้องระวังตัวให้ดี เพราะว่ามีมากกว่า สามสิบ ล้าน ยู อาร์ แอล แล้วด้วย จะมีรายละเอียดไปยังไง เรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตรวจสอบพบว่าแฮกเกอร์พุ่งเป้ามาที่หน่วยงานภาครัฐมากขึ้น เป็นการแอบแฮกเว็บราชการ หน่วยงานการศึกษาตกเป็นเป้าหมายการโจมตีมากที่สุด รองลงมาก็คือหน่วยงานสาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หน่วยงานราชการ ยี่สิบ กระทรวงโดนแฮกเว็บไซต์และถูกโจมตีข้อมูล และมีการฝังสคริปต์โฆษณาเว็บไซต์การพนันออนไลน์มากถึง สามสิบ ล้าน ยู อาร์ แอล เลยค่ะ หวังผลการค้นหาผ่าน Google ด้วย keyword ที่เกี่ยวกับการพนันออนไลน์เชื่อมโยงกับเว็บไซต์หน่วยงาน เอาเป็นว่าหากเข้าเว็บราชการเจอโฆษณาแปลกบางทีก็อย่ากดเข้าไปเด็ดขาด เพราะอาจโดนหลอกให้ติดตั้งมัลแวร์ ใครเจอเว็บปลอมหรือเว็บพนันออนไลน์สามารถแจ้งกับกระทรวงดิจิทัลได้นะคะ ผ่านสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง เพจอาสาจับตาออนไลน์ หรืออีเมล ncert at ncsa dot or dot th ค่ะ ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่จะปิดกั้นอาชญากรบนโลกไซเบอร์ ไม่ให้ไปหลอกคนอื่นนะคะ เราต้องร่วมมือกันและเท่าทันกับโลกเทคโนโลยี
Part นี้ก็ลองพิจารณาเรื่องของ เอ่อ solution update ด้าน Cyber Security กันนะคะ มาติดตามอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่แปลกดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยอีกด้านหนึ่งบ้าง ปกติการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอุปกรณ์ป้องกันศีรษะมีเรื่องเดียวคือหมวกกันน็อกแต่มันปกป้องได้แค่ส่วนของศีรษะ หากเกิดอุบัติเหตุบริเวณอื่นๆในร่างกายเราก็คงจะได้รับความเสียหายนะ นี่จึงเป็นที่มาของคอนเซปต์กางเกงยีนที่เป็นแอร์แบ็กในตัวค่ะ
Airbag Jeans เป็นกางเกงยีนที่เพิ่มความปลอดภัยกับแฟชั่นได้อย่างลงตัว ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ส่วนคือ ผ้ายีนที่ผลิตยืดได้ และมีระบบถุงลมฝังไว้ด้านในพองตัวเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ การใช้งานนั้นเราต้องคล้องกับตัวมอเตอร์ไซค์เข้ากับห่วงด้านข้างของกางเกงยีน พอเกิดอุบัติเหตุก็จะมีแรงดึงมากกว่า แปดสิบแปด ปอนด์ สายนี้จะดึงสลักตลับก๊าซ ซี โอ ทู เพื่อให้ถุงลมพองตัวขึ้น ปกป้องส่วนเอวส่วนหัวเข่าจากแรงกระแทกทั้งหมด ส่วนตลับ ซี โอ ทู พอใช้งานเสร็จแล้วก็สามารถเติมก๊าซเข้าไปใช้ใหม่ได้ค่ะ ตัวระบบถุงลมนี้สามารถถอดออกมาได้เพื่อแยกให้ตัวกางเกงเอาไปซักล้างตามปกติในเครื่องซักผ้า ใครสนใจราคาขายตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยยี่สิบ บาท
โอ้โห ไอเดียแบบนี้ถ้ามีในไทยนะเชื่อว่าจะขายดีไม่น้อยนะคะ เพราะว่าประชากรบ้านเราใช้รถมอเตอร์ไซค์กันเสียเป็นส่วนใหญ่นะ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนี้ใช้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ น่าจะถูกใจหลายๆคนนะ ใครชื่นชอบไปกดไลค์กดแชร์วิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ใครสนใจเรื่องอะไรก็เข้าไปคอมเมนต์กันผ่านโซเชียลได้จะได้ทำข่าวได้ตรงใจตรงจุดทุกๆคน แล้วก็รับฟัง feedback คนไทยทุกคนค่ะ ช่วงนี้ส่งต่อไปที่ข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีฉัตรปวีนะคะ
ค่ะ
ส่วนเย็นวันนี้นะคะเลิกงานแล้วไม่อยากให้พลาดเลยค่ะกับงานที่เชื่อว่าหลายคนรอคอยนะคะสำหรับการจับฉลากแบ่งทีมฟาดแข้งของทีมนักแสดงช่องสามค่ะในงานแข่งขันฟุตบอลฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปีไทยทีวีสีช่องสามค่ะ หลังจากห่างหายห่างหายกันไปนานหลายปีเลยนะคะกับการลุ้นจับทีมสีนัดฟาดแข้งของเหล่านักแสดงช่องสามกลับมาครั้งนี้นะคะในงานฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปีไทยทีวีสีช่องสามบอกเลยว่าจัดเต็มความสนุกและความมันแบบสุดๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเย็นวันนี้นะคะกองทัพนักแสดงช่องสามเกือบจะยกช่องเลยทีเดียวจะไปร่วมงานแถลงข่าวและจับสลากแบ่งทีมกันในเวลา ห้าโมงเย็นที่ลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือปีนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลทั้งสองทีมเลยนะคะจะเป็นผู้หญิง
ว้า
ว้าวมากซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าผู้จัดการทีมในปีนี้ก็คือพี่แอนทองประสมและพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ว โอ้โฮ
สายสปอร์ตทั้งคู่เลยนะคะสุดๆเลยยังไงก็มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะเย็นวันนี้แต่ถ้าใครไม่สะดวกไปร่วมงานค่ะก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง
ใช่ค่ะ
TikTok Facebook และ YouTube ช่องสามนะคะช่องช่อง ซี เอส สาม Thailand นะคะตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ
นี่ก็เกือบเกือบบ่ายสามโมง ได้ข่าวมามีการรายงานสดมาจากตรงเซ็นทรัลเวิลด์บอกว่าตอนนี้
แน่แล้ว
แฟนๆ มารอกันเพียบเลยค่ะ
จริงเหรอ
แฟนคลับของนักแสดงก็มารอกันมารอร่วมรุ้นแหละว่าแฟนของตัวเองจะไปอยู่ทีมสีไหน
จะอยู่ทีมไหน
ใช่ เมื่อวานมีโอกาสได้ไปถ่ายละครกับน้องๆ
ค่ะ
ที่จะต้องไปร่วมงานเด็กใหม่ช่องสามโอ้โห
เป็นไงตื่นเต้นมะ
ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีการซ้อมเต้นกันอ่า
ไอ้
ส่วนฝั่งผู้ชายเขาก็เตรียมตัวที่จะไปจับฉลากสีกัน้อ่ะยังไงก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะคะห้าโมงเย็นวันนี้นั่นเองค่ะ
โอ ย
และวันนี้ก็หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และก็ชุดพิธีกรจาก อแมสมีค่ะ วันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ